มุกดาหาร ผู้เข้าร่วมการอบรม รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งในวันนี้ ด้วยมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2568
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหาร คณะวิทยากร สื่อมวลชน ผู้สมัครรับเลือกตั้งและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีการเปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดมุกดาหาร แบบเป็นทางการนะครับ ก็ เสร็จแล้วผมขออนุญาตพบปะนะครับพูดคุยกับท่าน นะครับวันนี้สำนักงานกกต.จังหวัดมุกดาหารนะครับ เราเล็งเห็นว่า ในการเลือกตั้ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดมุกดาหารและขอให้การอบรมครั้งนี้ดำเนินไปด้วยดีและ บรรลุความอ่านตัวนี้ไว้ทำไมไม่ได้เก็บใบเสร็จรับเงินตัวนี้เพื่อมาประกอบการยื่นบัญชี ประชาชนเข้ามารับฟังการชี้แจงจากสำนักงานกกต.จังหวัดมุกดาหาร ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ มีกฎหมายกำหนดไว้อย่างไรบ้างว่า อะไรที่ท่านหาเสียงได้ อะไรที่ท่านหาเสียงไม่ได้ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายว่าผู้สมัครหลายท่านละเลยในเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวกับการยื่นบัญชีค่าใช้จ่าย หายไปเลยไม่ยื่นนะครับ ในวันนี้เราจะนำข้อกฎหมายข้อระเบียบและข้อ ตัวอย่างการวินิจฉัยที่กกต.ท่านเคยได้วินิจฉัยว่าการทำแบบนี้ทำได้หรือไม่ได้เอามานำแต่ นะครับหนึ่งไม่มา สองมาแป๊บหนึ่ง กลับ ไม่รอฟังให้ครบ พอฟังไม่ครบให้ไปปฏิบัติก็ปฏิบัติได้ไม่มีสื่ออะไรที่จะสามารถดูย้อนหลังได้ก็กรุณาดูนะครับแต่ถ้าดูย้อนหลังไม่ได้ให้ศึกษาเยอะๆนะครับเพราะจะไม่มีเหตุอันแก้ตัวเลยว่าไม่ทราบ เชิญแล้วไม่มา ไม่มีเหตุอันแก้ตัวว่าไม่ทราบ เลยไม่รู้ว่าประชาชนได้อย่างถูกต้อง ลดปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านการเลือกตั้งอันเกิดจากความเข้าใจผิดในสาระสำคัญของกฎหมาย เพื่อให้การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมุกดาหารเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมายแค่ 50% ต้นๆเรา 65-66% แล้วเราแซงนะครับแต่เลือกตั้งเชิงคุณภาพของเรายังด้อยกว่าเยอะ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเอาพูดกันตรงๆผมพูดตรงนี้เลย ท่านรับได้ไม่ได้ไม่